เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีการรับประนำนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ USDD ได้ทำออกมานะครับผมของตัวอัลกอริทึมของใหม่ของตัว Tron นะครับผมถามว่าใช้ได้จริงไหมปัจจุบันใช้ได้จริงแล้วนะครับผมแล้วก็ ใช้คำว่าไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะใช้คำอย่างนี้ไม่ไม่น่าผิดนะครับผมเพราะว่ารูปแบบนั้นเขาใช้รูปแบบที่ก๊อป ยู เอส ที มาทุกระเบียบนิ้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือว่าเขาใช้รูปแบบการซื้อขายของ USDD กับ Tron นะครับผมแต่ทำให้ราคาขึ้นไหมผมมองว่าราคาแม่งไม่น่าขึ้นหรอกจริงๆนะ คือคุณสามารถ stake USDD กับ Tron ได้นะครับผมซึ่ง Tron ก็เป็นระดับราคาที่ค่อนข้างต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับส่วน stake USDD กับ ยู เอส ดี ที นั้นก็เป็นการตรึงราคาของตัว Tron ในระดับในตัว USDD ระดับหนึ่งนะครับผม สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญยังไงนะครับผมต้องพูดก่อนเลยว่ารูปแบบในการทุนสำรองที่เขาตั้งไว้นะครับผมมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมแล้วกับเพื่อสนับสนุน stable coin ตัวนี้นะมองว่าตัว Tron เนี่ยพยายามผลักดันนะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่เขาพูดถึงนะแล้วปล่อยออกมาวันที่ ห้า พฤษภานะโดยปัจจุบันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีนะผมของการใช้งานนะซึ่งเขาพยายามพูดว่าเอ่อ USDD จะกลายเป็นเหมือนกับ Bitcoin เว้นแต่ว่าในทางทฤษฎีราคาจะสอดคล้องกับดอลลาร์สหรัฐซึ่ง จัสตินซันเป็นคนหนึ่งนะครับผมที่จะบอกว่าเป็นนักฉวยโอกาสคนหนึ่งที่เก่งนะครับผมแล้วก็อยู่บนโลกคริปโตมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยโดยที่ยังเรียกได้ว่าตัวเอง ไม่พ่ายแพ้ไม่พ่ายแพ้ตลาดนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะ เขาพยายามพูดว่าเราจำเป็นต้องสร้างความมั่นคงในอุตสาหกรรมเช่นเดียวกับการกระจายอำนาจของ Bitcoin ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถแตะต้องมันได้ผมเชื่อว่าในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าคริปโตจะถูกชำระโดย stable coin ที่กระจายอำนาจนั่นความหมายที่เขาพูดมันเป็นมันสามารถมองได้หลายแง่นะนั่นหมายความว่า โอกาสในการใช้ใช้จ่ายเงินในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นการใช้ stable coin ใช้เหรียญใช้อะไรก็ตามที่ออกมานะครับผมซึ่งผมมองว่า ทั้งตัว ยู เอส ดี ที USDD ยู เอส ดี ยู เอส ที นะครับผมตัวนี้โปรโตคอลที่จะออกมาเนี่ยในอนาคตจะทำให้เราเห็นว่ารูปแบบของมันเป็นยังไงนะครับผม stable coin ถูกถามมาว่าเอ้ยแล้วจะต่อสู้กับอาชญากรยังไงล่ะในการฟอกเงินล่ะเขาบอกว่าชี้ไปทางเครื่องมือข้อมูลที่ Chain Analysis นะครับผมเขาไม่เชื่อว่าเขาเสริมการแช่แข็งทรัพย์สินเป็นวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพในการฟอกเงินนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมที่มันชัดเจนนะว่าการฟอกเงินมันก็เป็นอะไรที่อาจจะไม่สามารถตรวจสอบได้ขนาดนั้นนะ ถ้าทุกอย่างล้มเหลวนะครับผมเขาก็พูดชัดเจนเลยว่าองค์กรอิสระหรือ ดาวของเขานะครับ Tron DAO จะจัดการ USDD Tron DAO จะจัดการสำรองด้วยอัตราดอกเบี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาประกาศไว้นะ คือผมเข้าใจว่าจัสตินซันแม่งออกจาก Tron DAO แล้วนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าถึงมันจะออกไปมันก็มีรูปแบบที่มันคงอยู่ไว้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจัสตินซันยังมีอำนาจอยู่ในตัว Tron DAO อยู่นะอาจจะ ไม่ใช่ไม่ใช่มุมมองบวกสักเท่าไหร่เลยนะสำหรับตัวผมนะครับผมแล้วมันไม่ได้มุมมองที่ทำให้ตัว decentralized ของ ตัว stable coin จริงๆเนี่ยเกิดขึ้นนะอาจจะไม่มันอาจจะไม่ decentralized เท่าไหร่เลยนะครับผม แน่นอนที่สุดว่า หนึ่งหมื่น ล้านที่จะตินซันลงไปนะครับผมก็ชัดเจนนะรูปแบบเดียวกับตัว Luna Foundation Guard นะครับผมซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรนะครับผม สิ่งสำคัญที่สุดอันนึงนะครับผมคือเขาพยายามทำให้ตัว USDD มีเสถียรภาพนะแล้วก็ต้องการรักษา USDD ไว้ให้คงที่และชนะความไว้วางใจของผู้คนนะนั่นหมายความว่าเขาต้องการ แข่งขันในตลาด ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที นะครับผมแล้วก็ ยู เอส ที นะในตลาดนี้นะซึ่งผมมองว่าการใช้ในการ Tron สนับสนุน Bitcoin สนับสนุน Ether Stablecoin อื่นสนับสนุนเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะได้เห็นในไม่ช้านะครับผมสิ่งหนึ่งที่เขาบอกไว้นะครับผมก็คือความชัดเจนอย่างหนึ่งนะที่เกิดขึ้นก็คือหก อ่า หกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ย เราจะได้เห็นนะว่าไอ้ตัว USDD เนี่ยมันสามารถคงสภาพคล่องได้ขนาดไหน และมันสามารถสร้างแหล่งเงินทุนเพิ่มได้ในอนาคตหรือเปล่านะครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะที่เราจะได้เห็นนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งตัว ยู เอส ที ที่มี สิบแปด พันล้านดอลลาร์ USDT แปดสิบสาม พันล้าน อ่า Circle สี่สิบสี่ พันล้านเนี่ยเขาจะสามารถแบ่งส่วนแบ่งตลาดได้ขนาดไหนนะครับและอีกแน่นอนที่สุดก็คือ Near Protocol ที่จะปล่อยออกมา Dogechain ที่จะปล่อยออกมาไอตัว Cardano ที่จะปล่อยออกมาแม่งปล่อยออกมากันเทียบเลยแล้วก็ Shiba Inu ที่จะปล่อยออกมาตัวชี่นะครับผมซึ่ง เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ทุกคนต่าง ขวนขวายหา stable coin ของตัวเองนะซึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าในไม่ช้านะสงคราม stable coin น่าจะมันกว่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันจ้าสวัสดีครับ